สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวนั้นติดดาวกันเหมือนเดิม เข้าสู่ตัวที่ห้ากันแล้วนะครับ ตัวมั่นใจสุดเน้นสุด วันนี้วันอาทิตย์มี ห้า อี พี เป็นตัวเอาไปเน้นเดี่ยวเน้นชุดกัน และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี ห้า ตัวมั่นใจสุดตัวที่ห้าตัวสุดท้ายแล้วในก็คือวันอาทิตย์นี้ ซาซาโลกับโรม่าครับ ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปกัน ซาซาโลกับโรม่าศึกกัลโช่เซเรียอาแข่งขันกันตอนที่คืนตรง โรม่าทีมเยือนบุกต่อครึ่งลูกลบสิบ แน่นอนครับเรื่องของชื่อชั้นลีก ชื่อชั้นทีม นะคุณชื่อชั้นทีมไม่ใช่ชื่อชั้นลีก ชื่อชั้นทีมสิ คุณภาพทีม โรม่าเอาไปกินครับ ใหญ่กว่าเหนือกว่าเยอะ แม้วันนี้จะออกมาเล่นโรม่าก็ตาม ปัจจุบันอยู่อันดับที่ห้าของตารางมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ในขณะที่ซาซาโลเป็นแค่ทีมอันดับที่สิบสี่มีอยู่ สิบห้า คะแนน ก็เป็นทีมที่ยังกระหืดกระหอบลุ้นหนีตกชั้นอยู่ด้วยซ้ำนะผิดแผกกันไปมากพอสมควรเลย แต่ราคาเปิดมาไม่ได้แพงนะครับครึ่งลูกลบสิบ เรียกว่าราคากลางๆเลยสำหรับโรม่า อย่างไรก็ตามครับผลงานห้าเกมหลังสุดของซาซาโร ก็ถือว่าดูดีในฐานะบอลรอง ขอชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง การลงทุนกำไรหนึ่งเกมเจ้าหนึ่งเกมขาดทุนสามเกม อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่การลงทุน ส่วนโรม่า ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง อ่าจะว่าไปแล้ว ถ้ามองในแง่บอลต่อก็ดูไม่ค่อยโอเคนะ เพราะว่าวันนี้เป็นบอลต่อนอกบ้านต่อในบ้าน สามเกมที่ออกนอกบ้านพวกเขาไม่ชนะเลย เสมอสองแพ้หนึ่ง การลงทุนกำไรเกมเดียวเจ้าสองเกมขาดทุนสองเกมก็ไม่โอเคเหมือนกัน อ่าดูดูไปแล้วผลงานก็ มองในแง่บอลต่อบอลรองนี่ถือว่าสูสีเลย การลงทุนก็ไม่ค่อยโอเคด้วยกันทั้งคู่ การเจอกันห้าเกมหลังสุดก็น่าสนใจครับ เพราะการเจอกันจะจะพบว่าโรม่าชนะหนึ่งครั้ง ซาโซโลชนะหนึ่งครั้ง และเสมอกันไปสามครั้ง โดยที่ไอ้สามครั้งที่เสมอเนี่ย เป็นสามครั้งที่โรม่าบุกไปเยือนซาโซโลล้วนๆเลย เสมอหมด นะ คือแบ่งแต้มกันตลอดสามเกมหลัง วันนี้ยังไง เจอเจอกันอีกครั้งจะฉายหนังม้วนเดิมแบ่งแต้มกันอีกหรือเปล่า หรือจะเป็นทีมใหญ่อย่างโรม่ากิน หรือจะเป็นซาโซโลที่เอาอยู่ นี่คือข้อมูลพื้นฐาน ส่วนตัวพูตัวแฮนดิแคป วันนี้เจ้าทั้งห้าราย ในช่องราคาพู เป็นลักษณะการปรับเสียงข้างมาก สี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องซานเซาโร สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องเสมอ สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องโรม่า ไม่กลัวโรม่า พูนี้เลือกเจ้าบ้านหรือไม่ก็เสมอ แฮนดิแคปเป็นราคาโรม่าต่อครึ่งลูก ในเรทนี้เจ้าบ้าน บอลรอง เจ้าเชื่อใจมากกว่า ห้ารายปรับราคาลดลงทั้งหมด ในขณะที่บอลต่อโรม่าอย่างโรม่าเจ้าทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด ด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ด้วยเกมนี้ บอกเลยว่าเจ้าเชื่อใจซาโซโรบอลรอง บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่ดูแล้วซาโซโรก็ ไม่ได้เป็นรองอะไรถ้าไม่ดูจากอันดับและคะแนนในตารางนะ ไม่ว่าในแง่ผลงานในการลงทุนก็ดูสู้ได้ การเจอกันก็ด้วย เพราะฉะนั้น สวนรอง ย้ำนะครับสวนรองซาเซโร เป็นทีเด็ดตัวเด็ดสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเด็ดสุดตัวที่ห้า นะเป็นตัวใน อี พี ห้า ตัวสุดท้าย สวนรองซาเซโรครับมาจัดไปครับตัวที่ห้า ท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ